จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเทียบชนหลักร้อยบน2สูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ แล้วก็ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นชนหลักร้อยบนของเราสำหรับ2สูตรนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างจ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่1มิถุนายนนี้นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขออภัยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางหลักร้อยบนของเราในสูตรที่1นะคะท่านผู้ชมเอาหลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างบวกหลัก10ครั้งที่3นะคะบวก4คงที่นะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางนี้ก็การคำนวณของเรามีแค่2ตัวเลขเด่นเท่านั้นนะคะ ก็คือ2สูตรของเรานะคะมีแค่2ตัวเลขเด่นเท่านั้นสำหรับตำแหน่งหลักร้อยบนนะคะแล้วเรามาเปรียบเทียบกันตัวเลขชนของเราสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดวันที่1มิถุนายนนี้นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาดูกันนะคะว่าเลขเด่นหลักร้อยบนในสูตรที่1ของเรานะคะการคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักหน่วยบนนะคะเลข2 2บวก1ได้3 3บวก5นะคะได้8ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก4นะคะได้12ได้เลขเด่น2นะคะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก270จะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8และเลข2ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน270เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะท่านผู้ชมเลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก270เรามารับชมกันต่อนะคะหลักหน่วยบนเลข0 0บวก0ก็ได้0 0บวกอีก7นะคะได้7ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก4นะคะได้11ได้เลขเด่น1จากสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก787จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะออก787เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะท่านผู้ชมเลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก787เรามารับชมกันต่อนะคะ หลักหน่วยบนเลข7 7บวก5 12 12บวก6นะคะ18 18ได้เลขเด่น8นะคะ8บวกอีก4นะคะได้12ได้เลขเด่น2จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก272 สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8และเลข2ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน272เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้ข่าวตัวเลขเด่นเลข2นะคะท่านผู้ชมเลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก272เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยบนนะคะเลข2 2บวก1ได้3 3บวก2นะคะ3บวก2ได้5ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก4นะคะได้9จากสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก579สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5และเลข9ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน579เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะท่านผู้ชมเลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก579นะคะคืองวดประจำวันที่16พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมตำแหน่งหลักร้อยบนเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่1มิถุนายนนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่1นะคะสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหน่วยบนนะคะเลข9 9บวก1ได้10 10บวก7นะคะ17 17ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก4นะคะได้11ได้เลขเด่น1จากสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข7และเลข1นะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณที่1ของเรานะคะเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดประจำวันที่1มิถุนายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข7และเลข1นะคะท่านผู้ชม ขอฝากอีกสูตรหนึ่งนะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณที่2ของเรานะคะสูตรร้อยบนนะคะท่านผู้ชมเอาหลักร้อยบน2ครั้งบวกหลัก10ล่างบวก3คงที่นะคะ เรามาคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนโดยกันนะคะท่านผู้ชมแล้วเราคอยเปรียบเทียบกันนะคะว่าสำหรับ2สูตรการคำนวณของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขชนอะไรบ้าง หลักร้อย2ครั้งนะคะ4คูณ2ได้8 8บวก1นะคะได้9ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก3นะคะได้12ได้เลขเด่น2นะคะสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก270สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9และเลข2ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน270เพราะฉะนั้น ในงวดนี้การคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนเข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะท่านผู้ชมเลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก270 เรามารับชมกันต่อนะคะ หลักร้อยบน2ครั้ง4 2คูณ2ได้4 4บวก0ก็ยัง4นะคะท่านผู้ชม เลขเด่น4 4บวก3นะคะได้7จะสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก787สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน787เพราะฉะนั้นสำหรับตำแหน่งหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะท่านผู้ชมเลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก787เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยบน2ครั้ง7คูณ2 14 14บวก5 19 19ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก3นะคะได้12ได้เลขเด่น2นะคะสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก272จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9และเลข2ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน272เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะท่านผู้ชมเลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก272เรามารับชมกันต่อนะคะหลักร้อยบน2ครั้ง2คูณ2ได้4 4บวก1นะคะได้5ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก3นะคะได้8จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก579สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน579เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะท่านผู้ชมเลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก579นะคะ579นี้คืองวดประจำวันที่16พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลขเด่นหลักร้อยบนเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2564 นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณหลักร้อยบนนี้เป็นสูตรคำนวณที่2นะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักร้อยบน2ครั้ง5คูณ2ได้10 10บวก1นะคะ11 11ได้เลขเด่น1นะคะท่านผู้ชม1บวก3นะคะได้4จะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในสูตรคำนวณที่2ของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข1และเลข4นะคะท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดประจำวันที่1มิถุนายนนี้แนวทางในการคำนวณสูตรที่2ของเราทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข1และเลข4นะคะท่านผู้ชมตอนนี้ขอเปรียบเทียบทั้ง2สูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สูตรคำนวณที่ 1 นะคะสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนทางเราคำนวณได้เลขเด่นเลข 7 และเลข 1 และสูตรคำนวณที่ 2 เลขเด่นหลักร้อยบนทางเราคำนวณได้เลขเด่นเลข 1 และเลข 4 นะคะท่านผู้ชม สรุปนะคะทั้ง 2 สูตรของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนชนตัวเลขเด่นเลข 1 นะคะ การคำนวณทั้ง 2 สูตรนี้ได้ 3 ตัวเลขเด่นนะคะสำหรับตำแหน่งหลักร้อยบนได้เลข 1 เลข 4 และเลข 7 นะคะตัวเลข 1 เลขชนนะคะสำหรับการคำนวณทั้ง 2 สูตรของเรานะคะท่านผู้ชม ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ เลขเด่นของเรานะคะ 1 4 และ 7 นะคะสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะคะ ยังไงก็ ขอฝากท่านผู้ชมด้วยเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ